บอกว่าอยากได้ของใหม่ละ ไม่อยากได้ของเดิมละนะครับ แล้วก็ มันก็อาจจะทำให้แบบเหมือนกับ culture shock ได้นิดนึงเนาะ อันดับที่สามนะครับ เรื่องของความเร็วความเยอะละนะครับ ที่วงการ IT ต้องเจอนะครับ ก็คือ เอ่อที่ย้ายสายงานมานะครับ แล้วอาจจะตกใจนะครับผมก็คือคนวงการ IT นะครับ เขาจะมีเรื่องของอัลกอริทึมนะครับ นะอัลกอริทึมนะครับ สูงนะแล้วก็พูดจาเป็น logic นะ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าคุณมาถึงอึนๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบว่าสามารถเอ่อมี logic ตรงนี้ได้เนี่ย บางทีเราก็อาจจะรู้สึกว่ามันมันมันไม่ทันคนอื่นเขาเนาะเพราะว่าคนวงการ IT เนี่ย เนื่องจากข้อที่หนึ่งเร็วข้อที่สองเยอะนะเขาต้องคิดนู่นนี่นั่นมันคิดเยอะนะคิดเยอะตลอดเวลานะครับผมนะ แล้วก็อันดับที่สี่นะครับผมก็คือเอ่อเรียนรู้ตลอดชีวิตเนาะนะครับ ก็คือ lifelong learning อ่ะ แอล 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 นะครับผม lifelong learning นะครับ ก็คือเราต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตของใหม่มาหมดนะครับนะเช่นอะไรนะ ยี่สิบ ปีที่แล้วใช่ไหมนะธุรกิจที่รวยก็คืออะไรทำเว็บทำ อี อาร์ พี นะครับนะครับ พวกนี้เนี่ยคนที่กินไปก็คืออะไรธุรกิจ เอส ไอ ตอนนี้ เอส ไอ อ่า เอส ไอ เฉยๆ ที่ทำแต่ เอส ไอ อย่างเดียวก็อยู่ไม่ได้ละนะ เอส ไอ ต้องมีการปรับตัวละนะ เอส ไอ ไม่ได้ขายแค่เซิร์ฟเวอร์ไม่ได้ขายแค่ storage ละนะ เอส ไอ ต้องมีการปรับตัวว่าเอ่อสิ่งที่เราทำเนี่ยสามารถไปเพิ่มมูลค่าให้กับลูกค้าได้อย่างไรนะสิ่งที่ เอส ไอ ทำเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่เอ่อ solution ด้าน IT แต่ว่ามันต้องเป็น business solution ก็คือแก้ปัญหา นะทั้ง business ไปเลยทั้ง เรียกว่าทั้งแบบ vertical นะตั้งแต่ business ตั้งแต่ marketing ตั้งแต่การลงทุนจนมาถึงเรื่องของ IT เพราะว่าเรื่องของ business กับเรื่องของ IT เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันประสานรวมกันอ่ะมันไม่สามารถที่จะแยกได้ คุณคิดไอเดียธุรกิจมา แต่ว่าคุณ implement IT ไม่ได้ไอเดียธุรกิจคุณมันก็จบนะครับ คุณคิดไอเดียธุรกิจมา แต่ว่าคุณทำ online marketing ไม่ได้นะครับไอเดียธุรกิจคุณมันก็จบ คุณคิดไอเดียธุรกิจมานะครับผม แต่ IT ไม่ยอมทำให้นะ มันก็ไม่ได้อีก คุณคิดอะไรอย่างเงี้ยมา มันมันสัมพันธ์กันหมดนะครับ business นะครับ business นี่มันก็มีเรื่องของการผลิตสินค้า การแบบดูแลลูกค้าอย่างเงี้ยนะ มันอยู่ในคำว่า business อยู่แล้ว ซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็คือมีเรื่องของ IT ไปไปจับไงนะครับ แล้วก็ นะตอนนี้ เรื่องของ culture shock เนาะนะสำหรับคนที่ย้ายสายงานมา IT นะก็จะตกใจนะครับว่าสายงาน IT ทำงานกันเร็วมากนะครับ นะอันที่สองคือว่ามันมีความเยอะนะสายงาน IT ก็คือว่ามัน ของมันเยอะนะเราต้องมีความรู้คือไม่ได้อย่างเช่นเป็นโปรแกรมเมอร์ก็รู้แค่โปรแกรมเมอร์ไม่ได้ คุณต้องเหมือนกับว่าหยิบของที่อาจจะมีในตลาดมาใช้บางอย่างเราไม่จำเป็นต้องเขียนโปรแกรมเอง แต่เราสามารถที่จะ ทำให้ลูกค้าเขาเนี่ยนะพึงพอใจได้โดยการหยิบของที่มีอยู่แล้วมานำเสนอนะแล้วก็ตอบโจทย์ธุรกิจเขาหรือเปล่านะครับผม นะนะความเร็วความเยอะนะครับเรื่องของอัลกอริทึมเรื่องของ logic นะครับแล้วก็เรื่องของการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนาะนะครับแล้วก็คือมันเกี่ยวกันหมดอะนะมันผมถึงบอกว่าจริงๆแล้วการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันอยู่โดดๆโดยที่มันไม่สัมพันธ์กับธุรกิจนะครับอย่างเรื่องของ lifelong learning เนี่ยอย่างนักเรียนบางท่านเนาะที่แบบภาษาอังกฤษไม่ดีอย่างเงี้ยนะมันก็จะเขาคนอื่นเขาจะ lifelong learning กันแต่ว่าเราก็แบบติดขัดอยู่ด้วยเรื่องของภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อีกนะนะมันมันมันสัมพันธ์กันหมดอะนะครับผมมันสัมพันธ์กันหมดคือคือมันไม่มีอะไรที่ คือตอนนี้เรื่องของเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของอะไรเข้ามามันยิ่งมัน พูดยังไงดีมันทำให้คนนะครับมีการทำงานนะครับที่จะต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะเรียกว่า เอ ไอ นะครับมันต้องเข้ามา augmented นะ augmented คนก็คือทำให้คนเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับนะเพราะงั้นเนี่ยคนมันจะรู้เท่าที่เราเรียนมารู้เท่าที่เราเคยรู้เนี่ยมันไม่ได้มันต้องมีการพัฒนาไปอีกพัฒนาไปอีกต่อยอดต่อยอดต่อยอดแบบนี้ครับผมนะครับนะแล้วก็อ่ะเดี๋ยวไม่จบนะครับข้อที่ห้านะครับผมสิ่งที่คนที่ย้ายสายงานมานะครับแล้วอาจจะมาตกใจนะครับนะกับวงการ ไอ ที นะครับผมนะนะก็คือเรื่องของเงินนะฮะก็คือเรื่องของเงินนะครับนะยกตัวอย่างเช่นวงการก่อสร้างนะครับลองคิดดูว่า วงการก่อสร้างเนี่ยตังล้านนึงเนี่ยทำบ้านได้หลังนิดเดียว อ่ะทำไม่ใช่หลังนิดเดียววงการก่อสร้างเนี่ยทำบ้านได้ทั้งหลังเออเงินล้านนึงเนี่ยแต่พอมาวงการไอทีนะครับเงินล้านนึงเนี่ยคุณสามารถหายไปกับสายลมและแสงแดดได้นะครับผมถ้าคุณไม่วางแผนให้ดีนะฮะนะอ่าพูดอ่าพูดพูดให้มันแบบ อ่าดูดีนิดนึงนะฮะก็คือเรื่องของ อ่ามีสองแง่แง่ที่หนึ่งก็คือว่าถ้าคุณเป็น ถ้าคุณเป็นพนักงานเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะทำเงินได้เยอะนะนี่คือนี่คือเรื่องของเงินที่มันจะมีเหนือกว่านะครับสายงานอื่นๆนะไม่ได้บอกว่าทุกสายแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วอ่ะตอนนี้เงินมันมาอยู่กับวงการไอที